ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง นะ คุณนันทิวัฒน์สามารถ คือในช่วงที่เราเกิดความเศร้าโศก กันทั้งประเทศนะ จากการ สวรรคตของสมเด็จพระพันปีเนี่ยนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็ใส่เสื้อดำกัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่น่า ชื่นชมชื่นใจที่ทุกคนเนี่ยก็ให้เกียรติพระองค์ท่านนะครับไปเดินตามถนนหนทางร้านตลาด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกินกว่า 90% ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อย นะครับสีดำหรือไม่ก็สีทึบๆอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีในโซเชียลมันก็จะมีไอ้คนกลุ่มหนึ่ง นะครับแหกออกมา อย่างที่บอกไม่เคารพไม่ว่าแต่ต้องให้เกียรติพระองค์ท่าน คุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับได้โพสต์ Facebook บอกว่า มท.คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะเกิดอะไรขึ้น ผมได้ดูคลิปของครูแหม่มอุไรวรรณเลิศคณิตถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในธรรมศาสตร์ซึ่งไม่สามารถฉายภาพซ้ำเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นผิดไปด้วย ความสูญเสียของคนไทยทั้งชาติการเสด็จสู่สวรรค์ของพระพันปีหลวงมหาราชินีที่เป็นที่รักยิ่งของคนไทยคนไทยก็อาลัยรัก แต่คนกลุ่มหนึ่งนอกจากไม่แสดงความอาลัยยังแสดงออกสุ่มเสี่ยงหมิ่นมาตรา 112 ครูแหม่มเรียกร้องให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ คุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่าเอาแฟร์ๆอธิการมท.ก็เพิ่งมารับตำแหน่ง อาจจะยังจับต้นชนปลายไม่ถูก สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องสั่งสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนว่า อะไรเป็นอะไร คนทำเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์หรือไม่คนที่เกี่ยวข้องกับการทำคลิปนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบใจคนไทยที่รักพระพันปีหลวง หากไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆระวังมีคนฟ้อง157นะฮะอันนี้ก็ ผมก็เห็นคลิปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่คุณนันทิวัฒน์บอกแหละเอามาเผยแพร่ต่อไม่ได้ เดี๋ยวเรากลายเป็นเราไปขยายความขยายผลนะครับเราจะ ผิดกฎหมายไปด้วย นะครับ คุณนัทเบญญาบอกเมื่อวานไปตลาดว่าโลรสเชียงใหม่มีแต่โทนดำทั้งตลาดนะอันนี้จริงฮะอันนี้จริงหมายถึงว่า ไม่เฉพาะตลาดว่าโลรสนะฮะ แทบจะทุกที่เป็นเหมือนกันหมดเลยอย่างที่ผมบอกอะคือผู้คนเนี่ย หนึ่ง เคารพพระองค์รักพระองค์ แล้วก็ ให้เกียรติบางคนอาจจะ เด็กบางคนก็อาจจะเกิดไม่ทันแต่ก็ เป็นเด็กที่ มีวุฒิภาวะวัยรุ่นที่มีวุฒิภาวะเขาก็แต่งตัวให้เกียรติคือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยกัน นะครับ